ไปไหนกัน
ที่ปัก
Going to Ubolrat. อึบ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  ขยะ ถุงมาใช้ขยะ
เพื่อนกันสิหลาย สิงาม
โอ้ยงามเนาะ
มันมีน้ำมาจังสิเป็นตะปลาหลายเนาะยายเนาะ
หลายได้ป่า
คนคือบ่มาหาปลา
จักเขาด้วยความที่เขาอยู่จนชินแล้วมั้ง
คนขี้คร้าน อ๋อ
เขาเห็นจนชินเขาอยู่กับมันตลอดเขาเลยบ่ได้ตื่นเต้นคือเฮา
เออ เออตื่นเต้นคือเฮาที่เฮามาพ้อสิเฮาหากินเนาะ
อืม อืม
คิดว่า
Show
แต่คิดว่า
อืมน้ำมันท่วมมาฮอดพี่เลยค่ะว่า
อืมอืมนี่
พอเจ้ายกสะดุ้งสะดุ้งใหญ่
สะดุ้งใหญ่
ของซ่อน
เห็นคนมาเที่ยวเขาเจ้าลงอยู่ ลงเขาเจ้า ลงมา ตอนน้ำมันหลายไหมยาย
อืม โอ้งัวใหญ่งัวใหญ่โอ้ยมาเป็นฝูงเลย
มาเนี่ย <laughs> โอ
เอ้
ยเจ้าของไปใส่ละบัดนี้
อ มาด่ะ อ้าวให้ อะไรให้เจ้าของที่ไปก่อนนะ
No many.
โอ้
เออ <laughs> พูดนะ
too much
พูดนะ ไปไปไป
เอาคือมายังคือแต่ก่อยๆคือแต่
บ่ตื่นรถพร้อมเนาะ
อืม
รู้สึกชินแล้วล่ะชินรถชินล่าแล้ว
อืมเออ
เอาจอดให้เขาข้าม
<laughs>
เออ
เอามาไหมหนู
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
แล้ว
<laughs> เร็วเร็ว
Money by Kamlisa.
โอ้ยตัวใหญ่เหอะ
โอ้ บักเทิกเลยบัดนี้
ปาด
โอ้สีละ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ยยายลงไปหากินน้ำพุ่นน่ะแล่นลงใส่น้ำมันก็แล่นลงใส่น้ำ
หิวน้ำจะกินอิ่มเลยหาน้ำกิน
โอ้
<laughs> โอ้ my god
ป้าดน้ำขึ้นมาหอดพี่
มันท่วมมันขึ้นรถมันขึ้นฮอดคอสะพานตอนที่เบิ่งข่าวอะ
หาอะไรใส่กินกันนะ
นาน <laughs> เจ้าให้ความรู้สึกแบบคืออยากเข้าไปขับรถน้ำริมบีชริมทะเลน่ะ สวยมากเมื่อกี้วิว ช้าๆอ้วนช้าๆว้าว
เพราะเราอยากมาทางนี้นะ
อืม <laughs> ใจคอยอยากไปทางใหญ่เห็นเส้นอุดรนะ
อืม
สามแยกอุบลรัตน์มันขับทางตรง
ทางตรง
อืม
ป้าด
โอ้ยสวยมากน้ำขึ้นนะเนี่ย
อืม น้ำเยอะน้ำเยอะ
อืม สวยจังเลยอะ อืม ร้านอาหารริมทะเล วันนี้วันอาทิตย์คนหลายได้ยาย
เออ
เขามาจากเนี่ยเขามากินข้าวเที่ยงมาพักผ่อนกัน
People camping
อืม
นี่ฮอดหน้าเขื่อนไปนี่
นี่แหละ
สิ
โซนหนาเขื่อนจังเข้าไปอีก แต่ว่ามันเริ่มจากจุดนี้ไปแล้วเป็นเมืองท่องเที่ยว
โอ้เริ่มจุดๆเขาก็หาหม้อง ถ่ายรูปตัวเฮาแหม
เออ
ถ่ายคลิปตัวเฮาก็ไปเรื่อยๆตัว
อืม
เฝ้ามัน
สวยจังเลย ใครบอกแล้วมาเมืองไทยมันไม่ได้แนวเห็ด
โชเฟอร์เฮาคือไปจอดเฮาถ่ายคลิปนี่ จั่งใด
ไปสิละกันคือเป็นจุดหมายคือไปจอดด้านหน้าหรอ
เออเอาไปจอดด้านหน้าก็ไป ปิด กันคนละ
ทำไมวิวมันสวยอย่างนี้
พากันไปย่าง ย่างไปบัดนี้ฮอดหม้องใด ก็พากันหาจอดกินข้าว ขับรถไปเรื่อยๆ
โอ้ยยานเจ้าก็ค่ะ โอ้เราหามุมของเรา
โอ้ ภูเขา
ถ้าเป็นขับสี่ขึ้นสบายเลย อันนี้ขับสองก็ซื้อได้นี่ พอดีแล้วได้ไฟวิวมาขับทดลองขึ้นนี้
โค้งเออเออเออ โค้งแล้วก็โค้ง รอยพุทธบาท บ้านเราก็มีแต่จั่งซี้เนาะยังเนาะ มีแต่ นี่ล่ะพระบาทบัวบกอยู่บ้านผือหั่น อุทยานแห่งชาติ ก้อนหินเป็นจั่งซี้ล่ะ
เย่ ถึงแล้ว
อืมข้างหน้า
เขาจะกำลังสั่งเจดีย์องค์ใหม่
โอ้ยสร้างวันแล้วเลย
อืม กำลังสร้าง โอ้ สวยแท้
ถือบอก
อืม
โอ้ หัวผิดอ่ะ เนี่ยฮอดหน้าห้องน้ำพอดีปวดเยี่ยวพอดี
ทิชชู่มีอยู่
ในนี่ก็จะว่ามีติยาย
บ่เราต้องเอาไปเองอยู่
เอาไป
แม่แม่ฝน ดูกล้องแบบนั้น แม่ดูกล้อง แบบนั้นสวยเนาะ
<coughs>
ถึงโพด
ไปลืม มาจากไหนวะ วัดพระบาท ภูพานคำ
ใช่
มันอยู่ทางไหนยาย
ดังแป๊กแป๊ะเมื่อกี้นี่
เขาบ่เข้าไปไหว้พระบ่
เข้าไป
ไปกราบพระจักบาทปะ
เข้าไปอยู่
เขามายกพระพญา
พระสังฆเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าขอเสียงเป็นบุญที่หนึ่งข้าพเจ้าชื่อว่า Rinyaphat เตรียมที่จะเสี่ยงข้าพเจ้ามีชื่อจริงๆ ก็คือ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้ห้าง ที่ พวกเรา จึงต่อสู้ ขอสถานที่ ได้เจอสิ่งที่แห่งนี้ หากได้เจอจริงๆ ยกโทษข้าพเจ้า ขอให้หลวงพ่อ แม้จะว่า อันที่สอง อธิษฐานขั้นที่สอง หลวงพ่อสังกะจายผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าขอสิ่งใด ข้าพเจ้านางสาว Rinyaphat เกตนิธิชัยกร ณ บัดนี้ ข้าแต่พระพุทธเทพค้าขาย ขอให้ข้าพเจ้า เจอสถานที่ ค้าขายที่ห้างแล้วก็สถานที่ ถ้ามีผู้คนเข้ามาจับจ่ายซื้อของ จับจ่ายใช้ซื้อขายดี ก็ขอให้ข้าพเจ้าเจอสถานที่เช่าขายดี หากข้าพเจ้าเจอก็ขอให้หลวงพ่อยกพอเป็น สาธุ ไปไม่เอาก็เอาไปมาเด้อ ดีใจ
<laughs>
เมซินาเอารถเมซินานาตา
ก็พอลูกกันนะพากันตื่นไป
Where we go? Don't know where.
เอาบ่าย 3บ่าย 2พาในพากันตื่น
Ring a bell.
คือว่าบ่าย 2แล้วพาในพากันตื่น เบิ่งหนทางวิวสวยๆวิวสวยมาก
ที่แรก ความ ที่หาย
เอาบ่ได้ตีบ่ได้ดอก
โอ้ยดังกังว่านดีได้ล่ะ